ก่อนที่จะถูกจารึกว่าเป็นจักรพรรดินี ก่อนจะถูกเผาหลังพระราชวัง เธอก็เคยเป็นแค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่ง ชื่อของเธอคือ มินมยองซอง เธอเกิดในตระกูลขุนนางเก่าที่กำลังเสื่อมอำนาจลง ไม่ใช่คนที่สวยที่สุด ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยที่สุด แต่เป็นคนที่อ่านหนังสือทุกวันตั้งแต่เด็ก เธอไม่เคยรู้เลยว่า วันหนึ่ง ชีวิตของเธอจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งราชวงศ์ ตอนอายุ15 เธอถูกเลือกให้เข้าไปแต่งงานกับพระเจ้าโกจง กษัตริย์หนุ่มที่เพิ่งขึ้นครองราชย์ เขาไม่ได้เลือกเธอเพราะความงาม เพราะเธอเงียบและเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ในวังที่เต็มไปด้วยการแย่งอำนาจ เด็กสาวคนนี้กลับกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยของกษัตริย์หนุ่ม เธอไม่ได้เป็นแค่ภรรยา แต่เป็นเพื่อนร่วมคิด ไม่ใช่แค่ผู้ติดตาม แต่เป็นคนที่พาเขาผ่านวังที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม พระนางมินเรียนรู้อย่างรวดเร็ว พูดน้อยแต่เข้าใจลึก เธออ่านรายงานเข้าใจทั้งการเงิน การเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เธอมีบทบาทในวังตั้งแต่อายุไม่ถึง 20 ก้าวเข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองเร็วกว่าที่ทุกคนคาดคิด แม่สามีของเธอ พระพันปีฮึงจอง ไม่ชอบความเฉียบขาด ยิ่งเธอไม่มีทายาท ยิ่งถูกมองว่าไม่เหมาะจะเป็นพระมเหสี พระพันปีเห็นว่า เธอไม่ควรมีบทบาทที่เกินหน้าเกินตา โดยเฉพาะในระบบที่ผู้หญิงยังจะต้องอยู่เงียบๆ จนเริ่มจะมองว่า มินอาจจะไม่เหมาะกับตำแหน่งมเหสี ความไม่พอใจของพระพันปีเริ่มกลายเป็นการเมือง ขุนนางสายเก่าหลายคนจับมือกับพระพันปีและใช้ข้ออ้างว่า พระนางมินแทรกแซงการปกครอง ท้ายที่สุดมีคำสั่งให้เธอต้องออกจากวัง ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีข้อกล่าวหา เพียงแต่ต้องการให้เธอหายไป พระเจ้าโกจงไม่ได้คัดค้านและไม่ขัดขืน และเธอก็ไม่ได้ร้องไห้ แต่ก็ไม่ได้สู้เพราะรู้ว่า ถ้ากลับเข้ามาโดยไม่มีจังหวะที่ถูกต้อง เธอจะกลับกลายเป็นคนผิดอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่นานหลังจากนั้น พระเจ้าโกจงก็ส่งคนไปเชิญเธอกลับเข้าวัง เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีใครเล่นเกมในวังได้ดีเท่าเธอ ส่วนเธอก็รู้ดีว่าเขาให้กลับมาเพราะสองเหตุผล เพราะรักและเพราะต้องการมีเธอข้างๆ แม้จะรู้ว่าเขาคงไม่สามารถปกป้องเธอได้เสมอไป แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะอยู่ข้างเขาเหมือนเดิม ปลายศตวรรษที่ 19 ญี่ปุ่นขยายอิทธิพลเต็มที่ ขุนนางหลายคนถูกซื้อตัวด้วยเงินและตำแหน่ง มีเสียงของญี่ปุ่นแทรกอยู่ในทุกห้องแม้แต่ในราชสำนัก แต่คนหนึ่งที่ไม่ยอมคือพระนางมิน พระนางเขียนจดหมายลับถึงรัสเซีย เสนอให้จัดตั้งแนวร่วมต้านญี่ปุ่นในเอเชีย และลงนามข้อตกลงบางฉบับ โดยที่ไม่ให้ญี่ปุ่นรู้ แต่งตั้งขุนนางใหม่ที่ไว้ใจได้ ต้านไม่ให้ญี่ปุ่นขยายอำนาจเข้ามาในราชวังมากไปกว่านี้ เธอสั่งปลดคนของฝ่ายญี่ปุ่นออกจากราชสำนัก วางหมากชะลอแผนญี่ปุ่น ที่จะผนวกเกาหลีให้เป็นอาณานิคมในทุกวิถีทาง สำหรับญี่ปุ่น เธอไม่ใช่แค่ภรรยาของกษัตริย์ แต่เธอคือผู้นำตัวจริงของเกาหลี เธอไม่เคยทำเพื่ออำนาจของตัวเอง แต่ทำเพราะรู้ว่า ถ้าไม่มีใครกล้าต้าน สามีของเธอจะไม่มีทางยืนอยู่ได้แน่ๆ พระนางมินไม่ใช่แค่ภรรยากษัตริย์ แต่เธอเป็นผู้เล่นตัวจริงในเวทีอำนาจของเอเชีย และเธอเป็นกำแพงสุดท้ายที่จะต้องถูกทำลาย ในคืนวันที่ 8 ตุลาคม ปี 1895 มีกลุ่มคนในชุดสีดำราว 20 คน ลอบเข้าพระราชวังทางด้านหลัง โดยมีขุนนางเกาหลีร่วมมือด้วย พระเจ้าโกจง ถูกควบคุมตัวไว้เงียบๆ คนเหล่านั้นบุกเข้าไปยังห้องของเธอ ไม่มีใครทันได้แจ้งเตือน เธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ คนเหล่านั้นไม่ให้โอกาสพูดแม้แต่คำเดียว เธอถูกสังหารพร้อมนางในอีก2 คน ร่างของเธอถูกเผาทำลายหลังพระราชวัง และกลายเป็นเถ้าถ่านที่ไม่มีใครในวังกล้าพูดถึงอีกเลย เธอไม่ได้แพ้เพราะว่าอ่อนแอ แต่แพ้เพราะเธอแข็งแกร่งเกินไป ทุกวันนี้ชาวเกาหลีจดจำเธอในฐานะจักรพรรดินีที่พยายามปกป้องศักดิ์ศรีของชาติ เป็นนักสู้ที่ยืนอยู่เพียงลำพัง และกลายเป็นตำนานที่ไม่มีไฟใดสามารถเผาได้จนหมด และนี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบแห่งราชวงศ์ ถ้าคุณอยากรู้ว่า ราชวงศ์นี้จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร โปรดติดตามเรื่องราวของด็อกฮเย เจ้าหญิงองค์สุดท้ายที่เราได้ปักหมุดไปให้แล้ว เพราะว่าเธอทั้งสองมาจากราชวงศ์เดียวกัน และมีชะตากรรมร่วมกัน สวัสดีครับ